จะตรงกับเป้าเลเซอร์มาก อือหือหนึ่งหัว สองหัว โอ้โห อื้อหือยิงยิงยิงเวอร์ ยิงยิงยิงเวอร์ cheater report เอ้า อ่าตามสัญญาครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะเอา เอ เอ็น เก้าสิบสี่ กระบอกนี้ไปลองกับฉายาคุมสี่กันดูนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวผมขอดูฉายา ไอ ดี นี้ก่อนนะครับว่าตัวนี้ใส่ฉายาอะไรอยู่นะ อ๋อใส่ฉายาคุมสามอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นฉายาคุมแรงถีบปืนเลเวลสี่นะครับ อ่าเรียบร้อยพร้อมลุยครับผม คือถ้าห้องนี้เขากดเลยเอ้ยโอ้โหพูดปุ๊บกดปั๊บเลยนะครับ <laughs> เหมือนได้ยินเราพูด timing เป๊ะมาก มาฉายาคุมสี่ครับใส่มาแล้วนะ <laughs> เอ เอ็น เก้าสิบสี่ เฮ้ยวับโอ้ยหนึ่งหัว เฮ้ย นิ่งกริป โอ้โหสองหัว เอ้า เฮ้ย โคตรนิ่ง <laughs> เฮ้ยนิ่งมากเลยนะครับแบบ อันนี้ผมมองตรงนะผมแทบไม่ได้คุมปืนอะไรเลยนะครับ คือกดยิงธรรมดาเลยนะ แต่โคตรนิ่งนะทุกคนเฮ้ย เอลดันเอลดัน เฮ้ยของจริงวะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหถ้าจะนิ่งขนาดนี้ คือนิ่งไม่พอทุกคน เอ เอ็น เก้าสิบสี่ เนี่ยเวลา scope เนี่ยค่อนข้างตรงเป้าแม่นยำมากนะครับ จะตรงกับเป้าเลเซอร์มาก หนึ่งหัว สองหัว อาวุธแรงสามสิบสองนะแต่เราเอาหัว <laughs> สภาพ ก็ของเขานิ่งนะครับ <laughs> ฉายาคุมสี่นะครับทุกคนคุมแรงที่กลับเลเวลสี่เฮ้ยเฮ้ย อืมอัดตัวก็แรง โอ้โห ตอบโจทย์ <laughs> ทั้งสายเล็งหัวกับสายอัดตัวนี่ได้หมดเลยนะครับ เอ็น เก้าสิบสี่ สวยเพื่อนแต่อย่างว่านะตัวปืนจะค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรนะครับแบบจังหวะที่เราเดินบวกเนี่ยอาจจะไม่ไม่ผิวเท่าไหร่นะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมว่าเฮ้ย หนักกว่า เอส ซี สองพันสิบอีกนะ เอ เอ็น เก้าสิบสี่ เนี่ย ตอนตอนถือปืนนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เกือบ <laughs> แต่ผมชอบมากเลย เนี่ยครับ feel เดียวกับ เอส ซี สองพันสิบ เลยเวลาซูมอ่ะค่อนข้างตรงกับเป้ามากนะครับ จะตรงกับ scope มาก ตัวพังตัวพัง scope นี่จะเป็นคนละแบบกับ กับ เอส เค สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ สี่หนึ่งเจ็ด scope จะคล้ายๆคิดคุณคิดป่ะ อันนี้ค่อนข้างตรงนะตรงกับเป้าจุดแดงมากครับ เฮ้ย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  อ่าหน้าเออ่า เรียบร้อยโอ้โหชุดเดียว <laughs> หนึ่งแม็กนี่แบบ สามารถโอ้โหคิวได้กี่ได้เยอะมากเลยนะครับ cheater report เอ้า เขาหมายถึงเราวะหรือว่า เฮ้ยดันดันเพื่อน เฮ้ยกลางลงไป ตัวพาโอ้โห เน้นๆนะครับ ยิงตัวก็ได้เล็งหัวก็ดีนะครับโอ้โห เอาตรงนะผมว่าน้ำหนักปืนสมัยนี้แบบไม่มีผลเลยนะครับถ้าเราเล่นกับตัววิกผมหรือตัวที่บวกความเร็วเนี่ยโอ้โห คือแบบผิววิ่งไวอยู่ดีนะทุกคน โอ้โห เฮ้ยเนี่ยผมอยากรู้มากเลยเขาเอาหน้าไม้มาจากไหนนะผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ อยากเล่นมากเลยครับหน้าไม้ เฮ้ยช่วยตัดอีกรอบเนี่ย โหเนี่ยแบบ เหมาะกับโอ้โหจะเล่นเปิดก็ได้นะครับเองก็สี่หรือว่าเล่นเป็นตัวล็อกให้เพื่อนก็ได้นะอุ้ย จะถามก่อนเมื่อกี้เข้ามาถึงเราหรือเปล่าครับ โอ้โหนั่นไงใช่ด้วย เดี๋ยวทำไม <laughs> report cheater cheater โอ้โห no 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 ไม่ได้ cheater ครับ โหแต่ปืนเกรียนจริงทุกคนหัวโบ๊ะเลย
Bomb defused.
cheater report อีกแล้ว
Mission failed.
โอ้ย โดนโดนลุม report แล้วเนี่ยเรา อีกคนบอก baller นะครับอีกคนบอก cheater โอ้โห อย่างว่านะพอใส่คุมสี่โอ้โหไร้เทียมทานเลยครับเอเก้าสี่ของเรา ไม่ได้คุมปืนเลยนะเนี่ย นิ่งกริปนะครับ โอ้โห damage สามสิบสองเราเอามาเล็งหัวแต่แบบไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพอาวุธเลย โคตรแรง เฮ้ย โอ้โห ไม่มีแรงดีดเลยนะครับ แรงดีดน้อยมาก เฮ้ยเสียงมันอยู่แถวนี้ไปไหนหรอ อันแน่ หลังเอตัวหนึ่งชัวร์ โอ้โหไม่โดน อือหือ เฮ้ยเขาก็แม่นนะครับเนี่ยระยะนี้ โอ้โห cheater cheater report อีกแล้ว คนนี้ คนนี้คิดว่าเรา cheater แน่ๆใช่ไหม โหเป็นเป็นผมผมก็คิดเลยถ้าเจอแบบเนี้ย จังหวะเราเข้าคอมากเลยนะครับ โหนิ่งกริบวะทุกคนหัวทุกเม็ดเลย เฮ้ย โอ้โห อืมเพื่อนเราหายสองเลยนะ โอ้ทุกคนเฮ้ยบนหัวเราตัวหนึ่ง อัดตัวแล้วทำสองนี่คือแบบพังเลยนะ ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เหมือนเห็นตัวหนึ่งนะครับ ผมว่ามุดอยู่กล่องหนึ่งแน่เลยเนี่ยหลังกล่องเนี่ยชัวร์เลย ต้องไปเช็คต้องไปเช็คเอ้าไม่มีนะครับ หายไปไหนอะ <laughs> แป๊บเดียวเองวิ่งหายไปแล้ว โอ้โห ถึงทะลุช็อตนี้ <laughs> ยิ่งคิดว่าเรา cheater อีกปะเนี่ย สภาพ <laughs> ยิงยิงเวอร์ ยิงยิงเวอร์ เอาละเดี๋ยวเราคนเดียวละ ได้เวลาฉายแสงเต็มที่ <laughs> ตัวพังโอ้โห ลูดกี่เม็ดเนี่ยแบบ ชุดเดียวเท่านั้นนะครับทุกคน โอ้โหแล้วยิ่งนิ่งแบบนี้ยิ่งยิงอัดเข้าถูกเม็ดเลย จังหวะนี้ หลอมหลอมโอ้โห เล็งตัวก็ดีเล็งหัวก็ได้นะครับโอ้โห เรียบร้อยบิน <laughs> เอาจริงจะว่าแต่เขาเลยครับเป็นผมเจอแบบนี้ผมก็คิดนะ <laughs> โอ้โหเข้าห้องเดิมได้ไหมไม่ได้แล้วนะครับเรียบร้อย